สวัสดีครับผมวันนี้จะมาแนะนำ การจองตั๋วเครื่องบินของ AirAsia อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีการใช้แต้มแลกเอานะครับผม แต่ก่อนอื่นนี่ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ก็สามารถสมัครได้เลย ที่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวนี้เวลามีโปรใหญ่ๆ เช่นโปร0 บาท AirAsia จะให้ สมาชิก Big Card สามารถจองได้ก่อน 1 วันนะครับ ก็ถือว่าสมัครไว้ก็ เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เข้ามาจองก่อนคนอื่น 1 วันนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาเริ่มจองกันนะครับผม ปกติถ้าจองแล้วเราจะต้องล็อกอินเข้าระบบก่อนนะครับผม แต่ถ้าเราล็อกอินจากหน้านี้ เราต้องล็อกอินหลายรอบมากครับ ก่อนจะได้จอง ผมเลยแนะนำให้เข้าทาง URL นี้แทนนะครับผม จะสามารถล็อกอินครั้งเดียวและเลือกไฟล์บินได้เลยนะครับ ก็ก๊อปตรงนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ วางลิงก์นี้ไว้ให้ตรง คำอธิบายใต้คลิปด้วยนะครับผม ก็ก๊อปแล้วก็มาวางแทนลิงก์นี้นะครับ Enter ก็จะมาหน้านี้นะครับผม แล้วก็เข้าระบบครับ ก็กรอกอีเมล แล้วก็ password แล้วก็กด login ครับผม ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะมี รายละเอียดของเราแต้มที่เหลืออยู่ว่ามีกี่แต้มนะครับผม ข้างล่างก็เป็นการ ฟอร์มค้นหาเที่ยวบินนะครับ ว่าไปกลับเที่ยวเดียว เลือกต้นทางปลายทางก็ปกเหมือนหน้าเว็บปกตินะครับ เดี๋ยวเราลอง มาลองจองดูนะครับ ก็เลือกต้นทางก่อน ลองเลือกเป็น กรุงเทพนะครับ ไปเชียงใหม่ แล้วก็เลือกวันครับผม ลองเลือกวันที่ ตรงนี้ก็จำนวนผู้โดยสารนะครับ ผู้ใหญ่เลือกได้ 9 คนนะครับ อายุ ตรงนี้เด็กก็ได้ 9 คนเช่นกันครับ แต่เด็กก็คือ อายุ 2-11 ปีณวันเดินทางนะครับ ทารกก็ หมายถึงเด็กที่อายุน้อยกว่า 2 ปีณวันเดินทางนะครับผม เมื่อเลือกตรงนี้เสร็จแล้วก็กด ค้นหาครับผม เมื่อกดค้นหาเสร็จแล้วก็จะมาหน้าที่เราเลือกไว้นะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับ หน้าเว็บ AirAsia ปกตินะครับ แต่จาก ราคาจะเป็นแต้มแทน อย่างเช่นวันที่ผมลองเลือกดู 12,000 กว่าแต้มเลยนะครับ แต่ละวันแต้มจะไม่เท่ากันครับ อย่างเช่นวันนี้ก็ 7,500 แต้ม ขากลับก็เช่นกันครับ แต่ละวันแต้มไม่เท่ากันนะครับผม เดี๋ยวลองเลือก 7,500 แต้มเหมือนกัน แต่ช่วงที่มีโปรโมชั่นนะครับผม บางเส้นทางก็จะมีโปร0แต้มก็คือ ตรงนี้จะขึ้นเป็น0แต้มครับ ก็คือไม่ต้องใช้แต้มเลย แค่เป็นสมาชิกเฉยๆก็สามารถจองได้นะครับ ก็จ่ายแค่ค่าธรรมเนียมภาษีประมาณ 300 บาท ขาไปก็เนี่ยครับ ค่าธรรมเนียมและภาษี 152 บาท ขากลับอีก 152 บาทนะครับผม อันนี้ก็เป็นแต้ม เมื่อเลือก ไฟได้แล้วก็กด ติ๊กตรงนี้ยอมรับเงื่อนไขนะครับผม ก็ลองอ่านดูก่อนนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อ พอมาถึงหน้านี้ก็จะ เราล็อกอินไปแล้วมันจะมีข้อมูลการเดินทางอยู่นะครับผม ก็เป็นแบบเดียวกับในเว็บ AirAsia ปกตินะครับ ถ้าเราเดินทางเองเราก็ติ๊กเลยว่าเป็น ผู้เดินทางเอง ถ้าจองให้คนอื่นก็สามารถพิมพ์ชื่อได้ที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นชื่อนามสกุลสัญชาติวันเดือนปีเกิด เดี๋ยวลองจะใส่ เป็น ผมเดินทางเองนะครับ ก็ติ๊กมาปุ๊บชื่อมันก็จะมาให้เลยอัตโนมัติ ก็เลือกสัญชาติ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็น สัมภาระนะครับ ก็ คล้ายๆเว็บ แอร์เอเชียเหมือนกันนะครับ แต่ตรง ราคาจะจ่ายเป็นแต้มแทนนะครับ อย่างเช่น 15 กิโลกรัมก็ 2,804 แต้มนะครับ 20 กิโลกรัมก็ 3,084 แต้ม 25 กิโลกรัมก็ 4,000 แต้มนะครับ ก็ตาม ไล่ไปตามลำดับครับ ทั้งไปทั้งกลับ แต่ถ้าไม่มีก็คลิกตรงไม่มีสัมภาระโหลดนะครับ ทั้งไปและกลับ แต้มก็จะหายไป ก็เหลือแต้มเท่าเดิม เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อครับผม หน้าต่อมาก็เป็น ซื้อที่นั่งนะครับ เลือกที่นั่ง ราคาก็ ที่นั่งปกติก็ 700 แต้มนะครับ ที่นั่งสีแดงๆ ส่วนนี้ก็ 3,500 แต้มนะครับผม แต่ถ้ายังไม่เลือกก็ กด ขั้นตอนต่อไปเลยครับ ก็คือการชำระเงิน เมื่อมาถึงหน้าชำระเงินนะครับ สังเกตว่า Booking นี้ลองใช้แต้มทั้งหมด 1,500 แต้มนะครับ แต่ผมมีแต้มแค่ 1,000 แต้ม ก็สามารถจองได้นะครับ มันจะคำนวณมาให้ว่า แต้มที่เรามีอยู่ ตรงนี้นะครับ แต้มที่เรามีอยู่ จะใช้เท่าไหร่ครับ สมมติผมมีอยู่ 1,000 แต้ม มันก็ใช้มากสุดได้แค่แม็ก 1,000 แต้มนะครับ ส่วนแต้มที่เหลือมันจะคำนวณออกมาเป็นเงินให้ก็คือ 1,700 บาท 60 บาท ก็คือ 14,000 แต้มที่เหลือใช้คำนวณเป็นเงิน เท่ากับ 1,760 บาท เราสามารถใช้แต้มต่ำสุดคือ 500 แต้มก็เลื่อนแถบตรงนี้ครับผม สังเกตว่าจำนวนเงินมันจะลดตาม เพิ่มตามแต้มนะครับ ถ้าแต้มน้อยจำนวนก็จะเปลี่ยนเป็นจำนวนเงินที่เยอะขึ้น ถ้าใช้แค่ 500 แต้ม ต้องจ่ายทั้งหมด 1,785 บาท ถ้าใช้ 1,000 แต้มต้องจ่าย 1,760 บาท ก็คือ คุณมีแค่ 500 แต้มก็สามารถจองได้นะครับ ก็ส่วนที่เหลือก็ใช้เป็นเงินแทน เสร็จแล้วก็เลือกวิธีชำระเงินนะครับ มีวิธีเดียว ค่าธรรมเนียมไม่เสียนะครับ มันขึ้นว่า ค่าธรรมเนียม0 บาท ก็สามารถใช้บัตรเครดิตจ่ายได้เลยนะครับผม ก็เป็นวิธีการจองแบบ ใช้แต้มแบบง่ายๆนะครับ หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ถ้าสงสัยยังไงก็สามารถ คอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าผมรู้ผมจะตอบให้นะครับ <laughs> ถ้าไม่รู้ก็จะพยายามหาให้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ